สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวดอนสิพามาเบิ่งไม้ด่าง ต้นคล้ายๆต้นกล้วยหน่อยนะ เต็มอยู่นี่เบิ่งติเนี่ย แม่นเบิดเลยเนี่ย อยู่ป่าเนี่ย เออ ต้นอิหยังวะ ต้นดอกไม้ก็บ่แม่น เบิ่งพี่น้องนะ เบิ่งใกล้ๆเนี่ย ด่างงามอีหลี พู้เป็นป่าเลยพู้ เบิ่งเด้อพี่น้อง พู้นน่ะ เป็นดงเด้อ งามอีหลี ต้นหยังล่ะเนี่ย โอ้ หลายเด้อพี่น้องเอ้ย